โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากการเล่นเกมบนมือถือนะครับ ก็ได้รับมาที่ 0.35 ยูโรนะครับ รายการนี้เลยนะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับผมถอนได้เรื่อยๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมบนมือถือนะครับ แอปนี้ก็มีชื่อว่า Coin pop นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นต่อได้เนาะแอปก็ยังจ่ายเงินปกตินะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับ จะปักหมุดไว้ให้เนาะส่วนวิธีการใช้งานหรือว่าวิธีการสมัครนะครับ ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยนะครับ ก็อยู่ด้านล่างเนาะไปดูกันได้นะครับ ว่าสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอัปเดตการถอนเงินนะครับ ว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเนาะผมได้ถอนไว้อยู่ที่ 0.4 ดอลลาร์เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ถอนไปเพียงแค่ 1 วันนะครับ เงินก็เข้ากระเป๋าทันทีนะครับ รอไม่นานนะครับผมเดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนนะครับ แอปนี้ก็เล่นฟรีนะครับ บนมือถือ Android นะครับ iOS ไม่มีให้ดาวน์โหลดหรือว่าใช้งานนั่นเองนะครับผม เมนูทั้งหมดในแอปมีไม่กี่เมนูนะครับดูที่ด้านซ้ายมือเลยตรงนี้ จะมี 3 ขีดอยู่นะครับ อันแรกเลยก็คือหน้าแรกของเกมหรือว่าหน้าแรกของแอปนะครับผมก็จะมีเกมต่างๆนะครับ ให้เราติดตั้งตรงนี้เลยนะ เห็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับจะมีเกมเพิ่มเติมให้เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะครับ ตัวเกมตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำคะแนนยากนะครับ เพราะว่ามันจะมีภารกิจให้เราทำเพิ่มเติมเนาะตรงนี้นะครับมันเขียนบอกนะครับก็คือจะต้องเล่นให้ครบเลเวล10นะครับภายใน 12 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ค่อนข้างยากมากๆนะครับ เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะ ตรงนี้สำหรับเมนูที่2นะครับ My App นะครับผมก็จะเป็นเกมต่างๆนะครับ ให้เราทำการเข้าไปใช้งานนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นแสดงในหน้านี้ทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกมตัวอย่างที่ผมดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปใช้งานนั่นเองนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดไว้ก็ให้เรามาเล่นเกมตรงหน้านี้นะครับ ถึงเราจะได้รับคะแนนนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับYour Friend นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับ ใครที่ต้องการเชิญเพื่อนก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่invite นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะ มันก็จะแสดงช่องทางต่างๆ ให้เราแชร์ไปนะครับ จะเป็น Facebook Line หรือว่า Twitter นะครับ เราก็สามารถแชร์ได้นะครับ ใครที่ต้องการคัดลอกลิงก์นะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ กดคัดลอกไปนะครับ แล้วก็นำไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆ ได้นะ การเชิญเพื่อนนะครับ1คนนะครับ เมื่อเพื่อนดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราแล้วก็สมัครเนี่ย เราจะได้รับ 100 coin นะครับ ก็คือ 100 แต้มนะครับสำหรับการสมัครครั้งแรก เมื่อเพื่อนดาวน์โหลดเกมเข้ามาใช้งานหรือว่ามาเล่นเนี่ย เราก็จะได้รับคะแนนนะครับ จากเพื่อนนะครับ 25% ของคะแนนของเพื่อนนะ ถึงเราจะได้รับคะแนนแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะเป็นโปรไฟล์นะโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลต่างๆ ที่เราสมัครตอนแรกนะครับ ไม่มีอะไรนะ สำหรับการถอนเงินนะครับ ก็ดูที่ ด้านขวามือนะครับ ที่เป็นรูปดอลลาร์สีเขียวนะครับ กดเข้าไปนะ การถอนเงินมีเพียงแค่ช่องทางเดียวนะครับ ก็จะมีPayPal นะครับ ช่องทางเดียวเลยนะครับ ไม่สามารถถอนเข้า Wallet หรือว่าธนาคารได้ ใครไม่มี PayPal เนี่ยก็แนะนำให้ถอนทำในส่วนของ เกี่ยวกับ True Money Wallet Bitcoin นะครับ หรือว่าธนาคารช่องทางนั้นจะดีกว่านะครับ เพราะว่า PayPal ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้สมัครในประเทศไทยนะครับ ยังปิดปรับปรุงอยู่นะครับผม PayPal ขั้นต่ำอยู่ที่ ตอนแรกเนี่ยมันมี 0.2 ดอลลาร์เนาะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอัปเดตหรือว่าอะไรนะครับ เหลือแค่ 4 ดอลลาร์ขั้นต่ำสำหรับ Coin pop นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 8 ดอลลาร์นะครับ สำหรับการถอนเงินตอนแรกนะ ถ้าของใครขึ้น 0.2 ดอลลาร์เนี่ยก็แนะนำให้ถอนได้เลยนะครับ ถ้าเราคะแนนครบแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ครบก็ถอนตามจำนวนที่มันขึ้นไว้ให้นะครับผมก็คือ 4 ดอลลาร์ ตอนนี้มันอัปเดตใหม่หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมถอนเนี่ย มันถอนที่ 0.2 ดอลลาร์ แล้วก็ 0.4 ดอลลาร์ได้นะครับสำหรับขั้นต่ำนะครับผม ตอนนี้น่าจะอัปเดตละ คะแนนขั้นต่ำนะครับ ก็ดูด้านล่างได้เลยนะครับ เขาได้ระบุไว้ชัดเจนนะว่าต้องมีกี่คะแนนนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับ Coin pop ก็เล่นไม่ยากนะครับ ผมลองดาวน์โหลดมาใช้งานดูได้นะครับ เล่นง่ายแล้วก็ไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับทำผ่านมือถือได้เลยนะครับ ผมยังไงก็ลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าติดขัดตรงไหนหรือว่าทำตรงไหนไม่ได้ก็ inbox มาถามได้นะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นแฟนเพจนะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ